คุณผู้ชมคะ ไบโอเทมเป็นบริษัทที่ผลิตรากฟันเทียมคุณภาพสูงมาจากเกาหลีเลยนะคะ ซึ่งจะมาตั้งฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศไทย และแน่นอนค่ะ เขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่เขาบอกว่าทั้งผู้ป่วยและศัลยแพทย์ต่างรู้สึกมั่นใจในการผ่าตัดค่ะ
BIOPLANT บริษัทผู้ผลิตรากฟันเทียมเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยที่ลงทุนโดยชาวต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถผลิตรากฟันที่มีคุณภาพสูงได้โดยตรงในประเทศไทย ด้วยความชำนาญทางเทคโนโลยีนวัตกรรมจากเกาหลี ซึ่ง BIOPLANT จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางที่สำคัญในการขยายธุรกิจไปยังประเทศอื่นๆที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
네, 바이오플란트는 태국 유일의 백 퍼센트 외자 투자 임플란트 제조 회사로 한국의 우수한 품질의 임플란트 제품 생산 노하우로 태국에서 직접 제품을 생산하게 되었습니다. 바이오플란트는 동남아 주요 국가인 베트남, 인도네시아 등 확장하는 핵심 전초기지 역할을 맡게 될 것입니다.
BIOPLANT กำลังสร้างรากฐานของตัวเองเพื่อขยายธุรกิจและเพิ่มยอดขาย โดยมีแผนที่จะจัดหาสินค้าและส่งออกให้กับผู้บริโภคทั่วโลกกว่า สี่สิบสอง ประเทศ และบรรลุยอดขายรวม หนึ่งหมื่น ล้านวอน พร้อมมุ่งเน้นขยายตลาดผ่านทางศูนย์ทันตกรรมสำคัญในทุกพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ